สวัสดีครับวันนี้แสนดีนะฮะก็มาที่สัตหีบนะฮะเนี่ยก็เดี๋ยวจะเดินทางไประยองต่อ วันนี้ก็มีส่งสินค้าตัวอย่างให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะฮะเห็นคลิปวิดีโอเราเห็นบริษัทเรานะฮะก็อยากจะได้สินค้าเราไปจำหน่ายเนี่ยทางเราก็ส่งให้นะฮะค่าส่งนี่ฟรีเลยถ้าคุณกดซื้อใน Shopee นะฮะ อันนี้เราก็ส่งให้ทางลูกค้าเราที่เขาจะเอา
ไปได้ยัดไปตรงกลาง
อยากได้ตัวอย่างสินค้าไปทดลองขายดูนะฮะตามร้าน นะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านหมูนะฮะร้านหมู ร้าน frozen ร้านอาหารแช่แข็งพวกนี้อยากจะได้สินค้าเราไปจัดจำหน่ายพอทางลูกค้าถ้าเกิดยังไม่อยากทำแบรนด์ตัวเองเนี่ยก็เอาสินค้าเราไปทดลองขายดูก่อนก็ได้พอเริ่มขายดีขายดีนะฮะสนใจที่จะทำแบรนด์กับเราเนี่ยทางเรานี่ยินดีมากเลยนะฮะ หรืออยากจะพัฒนาสูตรเป็นของสูตรของตัวเองก็สามารถทำได้ฮะส่งสินค้าตัวอย่างมาเราจะทำการวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรให้เป็นสูตรของคุณคนเดียวเลยฮะ นะครับส่วนลูกค้าที่เราสามารถเข้าไปหาได้นะฮะเราก็ไปเองนะเราไม่ส่งไปทางลงสนีไปแล้วนะฮะ นะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไกลแค่ไหนฮะ อยู่ในป่าเขา นะครับ ขอแค่ว่าลูกค้ามีความต้องการจะทดลองสินค้าเราอยากจะซื้อสินค้าไปชิมเนี่ย นะฮะแล้วก็มีความต้องการอยากจะเจอเราเนี่ยตัวเป็นๆนะฮะแสนดีก็ไปได้ฮะ ไม่ว่าจะอยู่ลึกแค่ไหนนี่ ตรงนี้มันขึ้นไปทางยอดดอยปุยนะฮะเนี่ยแสนดีก็บุกตะลุยเหมือนกัน นะ ข้างบนเนี่ยเป็นจุดกลางเต็นท์ได้เลยนะฮะเขาจะเปิดประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะฮะเนี่ยแสนดีไปมาทีแล้ว นะยอดดอยปุยนี้ไปยังไงคุณต้องขึ้นไปทางดอยสุเทพนะฮะแล้วก็ขึ้นไปจะผ่าน หมู่บ้านด้านซ้ายเราไปลงไปด้านขวาตรงขึ้นไปอีกเลยตรงไปเรื่อยๆทางเนี่ย จะก็ทางดีอยู่ฮะแต่ว่าบางช่องทางเนี่ยก็รถสวนกันนะฮะมีทางโค้งทางอะไรบ้าง ตรงนี้นะฮะเป็นเลยหมู่บ้านดอยปุยมาก็เป็นอุทยาน นะอุทยานด้านขวามือเนี่ยปกติก็จะเปิดให้กางเต็นท์นะฮะแต่ปีนี้น่าจะยังปิดอยู่ฮะเนี่ย นะเนี่ยแสนดีจะตรงเข้าไปอีกนะเป็นหมู่บ้านอะไรสักอย่างเนี่ยลองไปดูว่ามีลูกค้าแถวนั้นหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวยังไง ก็ไว้พบกันโอกาสถัดไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย